เบรกมือไฟฟ้า เนี่ยวิธีต่อ นี่เป็น สายไฟขึ้นไปหาสวิตช์ อันนี้เป็นสายลมวิ่งไป หาตัวแยกลม ตัวนี้จะยิงลมเข้าไปหา ปั๊ม ลมจะถูกแบ่งตรงนี้อันนี้มาจากแป้นเหยียบ ตัวนี้จะเป็นตัวปิดเปิดลม เวลาไอ้ตัวโซเลนอยด์ตัวเนี้ย มันจะเป็นสวิตช์ พอเราดึงสวิตช์ปุ๊บ ตัวนี้จะทำงาน ตัวนี้มันจะใช้ลมมาจากถัง ตัวนี้เป็นสายลมออกจากถัง ลมออกจากถังมาพักอยู่โซเลนอยด์ตัวนี้ พอเราสั่งเปิดปุ๊บลมก็จะวิ่งเข้ามานี่ มานี่มานี่ เข้ามาหาวาล์วตัวนี้ วาล์วตัวนี้ก็จะสั่ง เข้าไปหาปั๊มตัวนี้ แล้วรถก็จะเบรก ชุดหลัง จะใช้2อันก็ได้ลูกหน้าด้วยก็ได้ แต่ของผมใช้แค่ลูกหลัง เป็นเบรกไฟฟ้าเป็นแนวทาง ตัวนี้มาจากแป้นเหยียบข้างหน้า ถ้าเราไม่ใช้ลมตัวนี้ ถ้าเรายังไม่เปิดสวิตช์ลมตัวนี้ก็จะเข้ามานี้ เวลาเราเหยียบ แต่พอเราดึงเบรกมือลมจะมาจากทางนี้ เข้ามานี้ ดูอีกที เนี่ยสายลมหาโซเลนอยด์ตัวนี้ โซเลนอยด์ตัวนี้ ใช้ลมจาก ถังลม เนี่ยสายสีเหลืองนะ ตัวนี้ราคา700กว่าบาท ตัวนี้300ใช้งบไม่เยอะอันนี้เป็นสายลมธรรมดา เป็นแนวทางนะครับ